โรงพยาบาลอานันทมหิดล กรมแพทย์ทหารบก กระทำพิธีรับส่งหน้าที่ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอานันทมหิดล ในฐานะโรงพยาบาลของกองทัพบกอย่างสมเกียรติ ที่หน้าตึกอำนวยการโรงพยาบาลอานันทมหิดล ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี พลตรี ณัฐนนท์ ภุคุกะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอานันทมหิดล ได้กระทำพิธีลงนาม เพื่อส่งมอบการบังคับบัญชา และมอบธงประจำหน่วยให้แก่ พลตรีคิม อิทธิกุล ตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้รับราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลอานันทมหิดลท่านใหม่ อย่างเป็นทางการ โดยมีข้าราชการ หน่วยขึ้นตรง หน่วยฝากการบังคับบัญชา และคณะแพทย์ในสังกัดโรงพยาบาลอานันทมหิดล กรมแพทย์ทหารบกกว่า 150 คน เข้าร่วมพิธี ทั้งนี้พลตรีคิม อิทธิกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอานันทมหิดลท่านใหม่ ได้กล่าวให้โอวาทแก่กำลังพลผู้ร่วมพิธีว่า พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะ อุตสาหะอย่างเต็มความสามารถ โดยยึดมั่นในคุณธรรม ตลอดจนพัฒนางานด้านบริการทางการแพทย์ให้ทันสมัย เพื่อให้บริการแก่หน่วยทหารในพื้นที่ และประชาชนทั่วไป ให้สมกับที่ได้รับความไว้วางใจ ในฐานะเป็นโรงพยาบาลในสังกัดกรมแพทย์ทหารบกอีกด้วย